ที่ดินเขาพระจังหวัดนครนายก วันนี้พาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวย วิวสวยด้วยนะครับ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวอ่างเก็บน้ำและคาเฟ่ภูตะลึงด้วยนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบาย ด้านหน้าติดถนนลาดยาง เขาพระวังลีเส้นนี้นะครับ แยกมาจากถนนบายพาสสุพรรณิกาประมาณ 7 กิโล ถนนฝั่งทางด้านนี้ก็จะวิ่งออกไปที่ถนนบายพาสสุพรรณิกานะครับ ที่ดินของเราก็จะเป็นแปลงนี้มีเนื้อที่ 2 ไร่กับอีก 39 ตารางวา ราคาขายยกแปลง 5 ล้านบาท เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จเป็นพื้นที่ปลอดภัยไม่ทับซ้อนโฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ พิกัดอยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ด้านหน้าติดถนนลาดยางประมาณ 60 เมตร หันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ แนวเขตแดนก็จะเป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงประมาณ 1 ช่วง เหมาะที่จะสร้างบ้านพักอยู่อาศัย พูลวิลล่า รีสอร์ท คาเฟ่ ร้านอาหารนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้าน น้ำไฟครบ ท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาที่ดิน สร้างบ้านแปลงเล็กๆ วิวสวยๆ อากาศดีๆ การเดินทางสะดวก ก็ขอแนะนำที่ดินแปลงนี้นะครับ แวะมาดูที่ดินแปลงนี้ก่อนได้นะครับ เป็นแปลงที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยมากนะครับ อยู่ไม่ไกลจากตลาดนครนายก ห้างสรรพสินค้าแมคโครโลตัสก็ประมาณ 8 กิโล เขื่อนขุนด่านปราการชล 15 กิโล ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 80 กิโลนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งทางด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ ด้านหน้าแปลงที่ดินของเราหันหน้ามาทางทิศเหนือ ก็คือฝั่งทางทิศนี้นะครับ ก็จะมีวิวภูเขาสวยๆ แล้วก็วิวทุ่งนา บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ส่วนถนนฝั่งทางด้านนี้ก็จะวิ่งไปที่คาเฟ่ภูตะลึงประมาณ 2 กิโล อ่างเก็บน้ำห้วยปรือ 5 กิโล ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะนัดชมเข้าดูพื้นที่ได้ทุกวันเลยนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรี by TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ